ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แกรี่ชี้ผีควรปล่อยวารานและลินเดเลิฟพ้นทีม แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าสโมสรเก่าควรจะปล่อยราฟาเอลวารานและวิกเตอร์ลินเดเลิฟออกจากทีมไปเมื่อจบฤดูกาลนี้ การเข้ามาของเซอร์จิมแรตคลิฟในฐานะหนึ่งในผู้ถือหุ้นคนใหม่ทำให้เกิดการคาดหวังจากแฟนบอลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมต้องเจอกับผลงานอันย่ำแย่ในซีซั่นนี้ซึ่งรวมถึงการปล่อยผู้เล่นที่ประสิทธิภาพต่ำออกจากทีมไป แต่จากรายงานล่าสุดเผยว่าปีศาจแดงเตรียมใช้ออปชั่นขยายสัญญากับลินเดเลิฟและยังจะเก็บวารานไว้ใช้งานต่อสร้างความข้องใจให้กับแกรี่เป็นอย่างมาก หากยูไนเต็ดกำลังมองเรื่องการต่อสัญญากับลินเดเลิฟและวารานตามเงื่อนไขที่ตกลงกันผมรู้สึกกังวลแกรี่โพสต์ข้อความผ่านทาง X เราต้องเริ่มต้นใหม่โดยเร็วที่สุดแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ใช่ผู้เล่นที่แย่แต่อย่างใดแต่ก็ต้องส่งข้อความถึงคนทั้งภายในและภายนอกว่าสโมสรจะไม่ทนต่อระดับการเล่นดังกล่าวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้โอกาสเยอะแล้วปีเตอร์ชไมเคิลจวกอันโตนี่ไม่เข้าใจเกมจี้เทนฮากจัดการลูกรัก ปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าอันโตนี่ปีกชาวบราซิเลียนของปีศาจแดงมีสภาพเหมือนไม่เข้าใจเกมการเล่นฟุตบอลแม้แต่นิดเดียวแฟนบอลหลายคนคาดหวังว่าอันโตนี่จะทำผลงานได้ดีขึ้นในซีซั่น 2 ของเขากับแมนยูไนเต็ดหลังย้ายมาด้วยค่าตัวรวมสูงถึง100ล้านยูโรแต่กลับกลายเป็นว่าจนถึงตอนนี้ดาวเตะวัย 23 ปีโชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังอย่างต่อเนื่องซึ่งมันก็ส่งผลให้ทีมของกุนซือเอริค เทน ฮากมีผลงานเลวร้ายตามไปด้วยชไมเคิลเผยว่าผมคิดจริงๆว่าเทนฮากควรจะพิจารณาเกี่ยวกับตำแหน่งของอันโตนี่ใหม่ซะเขาไม่ได้ทำอะไรให้ทีมมากนักแถมเขายังไปหัวเสียใส่เพื่อนร่วมทีมด้วยเขาได้รับโอกาสมานานแล้วนี่คือนักเตะที่ฤดูกาลนี้ยังทำประตูไม่ได้เลยแถมยังทำแอสซิสต์ไม่ได้สักครั้งเดียวด้วยมันเหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจเกมการเล่นเลยสักนิด อังเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถเค้นฟอร์มอันยอดเยี่ยมช่วยสโมสรได้เหมือนเมื่อครั้งประสบความสำเร็จกับอินเตอร์มิลานมือกาวทีมชาติแคเมรูนโดนวิจารณ์อย่างหนักมาตลอดนับตั้งแต่มาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่เจ้าตัวมีความมั่นใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีเหมือนกับสมัยที่ค้าแข้งกับงูใหญ่มันยิ่งใหญ่เกินไปเหมือนกับความฝันผมมาจากครอบครัวที่ยากจนเราแทบไม่มีอะไรเลยผมเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับเพื่อนในแคเมรูนและผมไม่คาดหวังว่ามันจะเป็นอาชีพโอนาน่ากล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์ทางสกายสปอร์ตอิตาเลียความจริงก็คือมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากผมทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อมาอยู่ที่นี่และผมภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มาเป็นตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสวมเสื้อที่ยิ่งใหญ่นี้ข้อผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมผู้คนต่างหวังอย่างสูงจากผมและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงถูกวิจารณ์มากมาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มากกว่าและผู้คนก็คาดหวังอย่างสูงแต่ผมมั่นใจว่าสามารถทำทุกอย่างให้ดีเราจะได้ยิ้มกันเหมือนที่เกิดขึ้นที่อินเตอร์มีคนที่ไม่เชื่อในตัวเราเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่จากนั้นเราก็พิสูจน์ว่าเราสามารถทำได้และผมก็มีความสุขมากๆกับความสำเร็จของเราเมื่อฤดูกาลที่แล้ว สำหรับตอนนี้อนาคตของผมอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราต้องยืนหยัดและทำได้ดีช่วงเวลาเหล่านี้เกิดขึ้นและเราต้องเผชิญหน้ากับมันทั้งดีและร้ายมันไม่ได้คงอยู่ไปตลอดกาล เหมือนรถไฟเหาะรีวิวแมนยู 2023 ขอขอบคุณบทความจากบอบู แมนยูไนเต็ดรีวิว 2023 1. ช่วงต้นปียังดีๆอยู่เลยนะครับเมื่อมีชัยเหนือแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีกเอาชนะบาร์เซโลนาในยูโรปาลีกก่อนเชือดสลิกาโด่งคว้าแชมป์นาแอดคัพอย่างยิ่งใหญ่ดีนักแล จนกระทั่งเกมนั้นที่แอนฟิลด์ 2. ผ่านไปถึงช่วงกลางๆปีภาพรวมก็ไม่ถือว่าเลวร้ายอะไรพวกเขาจบฤดูกาล 2022-2023 ด้วยอันดับ 3 พรีเมียร์ลีกแถมทะลุเข้าชิง FA คัพอีกรายการขณะที่มาร์คัส แรชฟอร์ดกระหน่ำไป 30 ประตูในทุกรายการ ฤดูกาลต่อไปด้วยขุมกำลังใหม่ที่เพิ่มเข้ามามันน่าจะดีขึ้นนะ 3. ดาบิดเดคาไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับปีศาจแดงสมใจเอริค เทน ฮากที่อยากได้นายทวารคนใหม่ที่ใช้เท้าเซตบอลได้ดี อย่างไรก็ตามแมนเต็ดไม่ยอมลงทุนกับดาวเตะอย่างดีแคนไรซ์และแฮร์รี่เคนที่ค่าตัวสูงกว่า100ล้านปอนด์แต่กลับเอาเงินเกือบ200ล้านปอนด์ไปซื้อในทวารห่วยๆมิดฟิลด์ที่ต้นสกัดเขาไม่เอาแล้วและกองหน้าเยาวรุ่นที่ยังดิบเกินไปมาร่วมทีมซะอย่างนั้น ก่อนที่จะอุ่นแข้งหนักหน่วงในช่วงปรีซีซั่นจนผู้เล่นบาดเจ็บระนาวตั้งแต่เปิดฉากฤดูกาลใหม่ 4. เริ่มต้นฤดูกาลใหม่แบบกระท่อนกระแท่นและไม่ค่อยสมประกอบเดี๋ยวคนนั้นเจ็บเดี๋ยวคนนี้ป่วยเท่านั้นไม่พอเจดอนกูไม่ขอโทษซานโชยังถูกตัดหางปล่อยวัดโทษฐานที่บาดหมางกับผู้จัดการทีมฟอร์มการเล่นก็เหมือนรถไฟเหาะตีลังกาที่มาพร้อมกับเรื่องบ้าๆบอๆแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับชาติมาเกิดใหม่ได้เฉยเลยสกอตแม็กโทมิเนสถาปนาตัวเองเป็นดาวถล่มประตูตีนพระกาฬ เอริค เทน ฮากตูดร้อนพลางขึ้นเป็นเต็งผู้จัดการทีมที่จะถูกปลดออกแต่ดันบุกไปยันเสมอพวกพี่ๆที่แอนฟิลด์จนนำมาซึ่งการดิ้นพล่านพลางด้อยค่าหาว่าแมนยูไนเต็ดเป็นทีมกระจอกเอาแต่อุดประตูไม่สมศักดิ์ศรีของศึกแดงเดือดฮ่าฮ่าฮ่า 5. ข่าวดีช่วงปลายปีคือการคว้าหุ้น 25% ของเซอร์จิมแรตคลิฟที่จัดเป็นเด็กผีพันธุ์แท้และดั้งเดิมที่รู้เรื่องฟุตบอลและเข้าใจปีศาจแดงมากกว่าไอ้พวกตระกูลปลิงเกลเซอร์มาเธอร์ฟักเกอร์ทันใดก็พลิกนรกกลับมาชนะแอสตันวิลล่าอย่างกระชากใจในวันบ็อกซิ่งเดย์ก่อนมอบของขวัญปีใหม่ให้เด็กผีทุกหมู่เหล่าโดยการพ่ายฟอเรสต์อันแสดงให้เห็นเด่นชัดว่าตัวเองเป็นทีมกลางตารางอย่างบริบูรณ์แบบ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ตำนานชี้ชัด2แข้งแมนยูที่ช่วยให้ฮอยลุนยิงประตูถล่มทลาย พอสโคตำนานกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นว่าคริสเตียนเอริกเซนและบรูโน่แฟร์นันด์สองมิดฟิลด์ปีศาจแดงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ทำให้ราสมุสฮอยลุนหัวหอกชาวเดนมาร์กยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องสโคกล่าวว่าการมีคริสเตียนเอริกเซนอยู่ในทีมจะช่วยได้เขาสร้างความแตกต่างครั้งใหญ่ผมไม่คิดว่าเขาจะยอดเยี่ยมมากในเกมกับแอสตันวิลล่าแต่เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเมื่อมีบอลอยู่กับตัวบรูโน่แฟร์นันด์เช่นกันพวกเขารู้ว่าถ้าเด็กคนนี้วิ่งไปถูกทางประตูก็จะตามมาฮอยลุนย้ายจากอาตาลันตามาเล่นกับแมนยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยค่าตัวสูงถึง72ล้านปอนด์แต่ต้องเจอกับความกดดันอย่างหนักหลังจากยิงประเดิมสกอร์ในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยตลอด14เกมที่ลงสนามอย่างไรก็ตามดาวยิงวัย 20 ปียิงประตูแรกในลีกได้สำเร็จในเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดพลิกเอาชนะแอสตันวิลล่า 3-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งสโคมองว่าการมีเอริกเซนและแฟร์นันด์ในสนามนั้นจะช่วยให้ฮอยลุนยิงประตูได้มากขึ้นสำหรับฮอยลุนลงสนามให้แมนยูไนเต็ดไปรวมทุกรายการ 23 เกมซัดไป 6 ประตูด้วยกัน แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งคำถามถึงสโมสรเก่าเกี่ยวกับการปล่อยอันโทนี อีแลงกาออกจากทีมหลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมที่นอตติงแฮมฟอเรสต์คว้าชัย 2-1 แข่งทีมชาติสวีเดนถูกมองว่าเกินความต้องการในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะโชว์ผลงานอย่างน่าประทับใจในช่วงเดือนแรกในการคุมทีมของเอริค เทน ฮากก่อนถูกขายให้กับเจ้าป่าในราคา 15 ล้านปอนด์ อีแลงกาโชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมและเป็นคนแอสซิสต์ให้มอร์แกนกิฟส์ไว้ทำประตูชัยเหนือแมนยูไนเต็ดในเกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวทำไปแล้ว 4 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ขณะที่ยูไนเต็ดจ่ายเงินมหาศาลซื้อทั้งเจดอน ซานโชและอันโตนีแต่กลับทำผลงานน่าผิดหวังทางแกรี่มีการตั้งคำถามกับเรื่องการปล่อยอีแลงกาออกจากทีมคุณต้องตั้งคำถามว่าเขาดีกว่าคนที่อยู่ในทีมหรือเปล่าแกรี่กล่าวกับสกายสปอร์ตเงินที่พวกเขาใช้กับการซื้อนักเตะริมเส้นซานโชมูลค่า 70 ล้านปอนด์อันโตนี่ 90 ล้านปอนด์และอีแลงกาถูกปล่อยออกไปสำหรับเกมถัดไปแมนเต็ดจะไปเยือนวีแกนในฟุตบอล FA คัพรอบที่ 3 วันที่ 8 มกราคมตามด้วยการพบกับสเปอร์ในลีกวันที่ 14 มกราคม โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวแดนก่อปีกดาวรุ่งของแมนยูไนเต็ดมาร่วมทีมสโมสรดังในเยอรมันให้ความสนใจดาวเตะวัย 19 ปีมานานแล้วและเตรียมที่จะติดต่อสอบถามถึงโอกาสการคว้าตัวเขาในเดือนมกราคมนี้ เป็นที่เข้าใจว่าฝ่ายสรรหาของดอร์ทมุนด์กระตือรือร้นที่จะให้ก่อเป็นเป้าหมายหลักถัดไปในการยื่นข้อเสนอครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์หน้าหากไม่มีการตกลงเกิดขึ้นในเดือนมกราคม นโยบายการซื้อนักเตะของดอร์ทมุนด์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามักใช้การเซ็นสัญญาสตาร์อายุน้อยในลีกอังกฤษโดยสัญญาว่าจะให้พวกเขามีเส้นทางที่รวดเร็วในการเล่นฟุตบอลทีมชุดใหญ่ในบุนเดสลีกา เราได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจดอน ซานโชและจูดเบลลิงแฮมมาแล้วโดยดอร์ทมุนด์ตั้งเป้าไปยังดาวรุ่งที่ต้องการลงเล่นในทีมชุดใหญ่ก่อนที่ปั้นพวกเขาและขายออกไปด้วยค่าตัวมหาศาลในอีกไม่กี่ปีต่อมาก็ฉายแววในทีมอะคาเดมี่ของผีแดงมาตั้งแต่ปี 2018 เมื่อเขาย้ายมาจากเบิร์นลีย์เขาได้รับโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมสำรองยูไนเต็ดในปี 2022-2023 ด้วย หลังจาก 5 ปีของการพัฒนาผ่านทีม Academy ผีแดง ก็ประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกในวัน Boxing Day เมื่อลงสำรองแทนคริสเตียนเอริกเซนในช่วงท้ายของเกมพลิกกลับมาเอาชนะแอสตันวิลล่า 3-2 แบ็กซ้ายดอร์ทมุนด์เปิดใจหลังตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนยู รามี่เบนเซไบนี่แบ็กซ้ายทีมชาติแอลจีเรียของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันออกมาเปิดเผยว่าพร้อมจะย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้าหากปีศาจแดงยื่นข้อเสนอเข้ามาให้พิจารณา กองหลังวัย 28 ปีกล่าวกับลากาเซตาเดอโฟเนกสื่อในบ้านเกิดว่าสำหรับแมนยูไนเต็ดเราจะได้เห็นกันผมเริ่มอายุมากขึ้นทุกๆวันตอนนี้ผมอายุเกือบ 30 ปีแล้วแต่เราจะได้เห็นกันทุกอย่างมันเป็นความต้องการของพระเจ้า ในฤดูกาลนี้เอริค เทน ฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดต้องเผชิญวิกฤตแนวรับฝั่งซ้ายอย่างหนักหลังจากลุค ชอว์มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนตลอดขณะที่เซคิโอเรเกลอนที่ยืมมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ฟอร์มไม่สม่ำเสมอ ส่วนไทเรลมาเลเซียก็ยังไม่หายเจ็บจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เทนฮากอยากได้แบ็กซ้ายรายใหม่ที่ไว้ใจได้เข้ามาร่วมงานด้วยโดยชื่อของเบนเซไบนี่กลายมาเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกของแมนยูไนเต็ดและตัวนักเตะเองก็พร้อมจะโยกมาเล่นกับปีศาจแดงเช่นกัน แข่งชาวแอลจีเรียย้ายมาจากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบังมาเล่นกับดอร์ทมุนด์ในปีนี้และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลงสนามไป 21 เกมรวมทุกรายการ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ